ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ผมมีคันนี้มานำเสนอครับคือ Toyota Altis ครับเป็นตัว New นะ New Altis ครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเก้า อ่าคันนี้เลขไมล์แค่แสนเดียวนะแสนกับอีกพัน บอกเลยว่าราคานี้สุดๆแจ่มๆไปเลยนะราคาอยู่ที่ ย้ำอีกทีว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่น นะสามารถฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนไปสิบสี่งวดนะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย อ่าผมคิดดอกเบี้ยปกติให้ใครเครดิตดีสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้ครับ สองจุดเจ็ดเก้า นะ มาหาผมเลยค่างวดถูกลงแน่ อ่า ส่วนรายละเอียดต่างๆใครอยากทราบว่าตัวเองสามารถซื้อรถได้ไหมนะอาชีพนี้สามารถซื้อรถได้ไหมรีบติดต่อหาผมเลยเบอร์โทรอ่าขออภัย เอฟ ซี เบอร์โทรอ่าอยู่ด้านล่างแล้ว ไลน์ ไอ ดี ก็อยู่ด้านล่างแล้วถ้าไม่สะดวกโทรก็ติดต่อมาทาง ไลน์ ได้นะผมรับสายผมสามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอ่าผมรับสายแน่ <laughs> โอเคครับนะส่วนข้อเสนอพิเศษใครอยากได้อะไร ลองโทรมาปรึกษาผมถ้าอันไหนผมให้ได้ผมก็จะให้นะแต่เดี๋ยวผมแถมตุ๊กตาให้แล้วกันนะตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเลยตัวเท่าคนเลยนะเอาไหมอ่าถ้าเอารีบติดต่อโทรหาผมเลยครับนะแล้วก็คันนี้ครับเป็นตัว New Altis นะเป็นตัวใหม่แล้วปี สองพันสิบเก้า นะป้ายทะเบียนสวยครับนะเก้ากดครับห้าเจ็ดห้าหนึ่งนะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วด้านหน้าไม่มีชนหนักมาแน่นอนให้ดูสภาพของด้านหน้าก่อนกันชนไม่มีชนหนักนะจมน้ำพลิกคว่ำหรือไฟไหม้ไม่มีนะเพราะที่นี่เพชรยนต์คัดรถเกรด A เพื่อ เอ เอฟ ซี อยู่แล้วครับนะด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับนะ แอล อี ดี Daytime Running แอล อี ดี สองดวงเรียงกันสวยๆครับให้ดูก่อนนะตัวโคมไฟไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับโครเมียมสวยๆใสๆไม่เหลืองเหมือนกัน กันชนนะให้ดูก่อนสภาพของกันชนครับนะ ตัวแก็บนะระหว่างอ่านี่กับนี่นะไม่มีอ้าครับนะอยู่ในสภาพดีตัวโช้คครับนะการยาซิลิโคนจากโรงงานจุดแต้มจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมส่วนยางเป็นของ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง สามารถใช้งานได้อีกยาวเลยสภาพของแม็กอัลลอยให้ดูก่อน สภาพสวยๆครับตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้ว อ่า รีบติดต่อหาผมเลยนะคันนี้ไมล์แค่แสนกับอีกพันครับ ส่วนสันเหลี่ยมด้านข้างนี้ให้ดูก่อนคมๆไปเลย อ่าแล้วก็ตัวกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะ ไม่มีรอยของเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์ไม่มีแน่นอนแล้วก็ มาในขนาดฟิล์มเนี่ยผมดูให้ครับประมาณสี่สิบกำลังพอดีขับตอนกลางคืนปลอดภัยแน่นอนนะส่วนภายในให้ดูก่อนสภาพแจ่มๆอ่าสภาพน้องป้ายแดงเลยส่วนเบาะนี่เป็นเบาะ สไตล์หุ่นยนต์ครับเป็น two-tone นะอ่าไล่ด้วยด้ายสีขาวครับ สีสวยสภาพของหลังคาไม่มีรอยยันมหาอุดนะ สวยเหมือนกันคันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับนะผมต้องการเอาอย่างเงี้ยต้องการเงินเดือนคนเงินเดือนประมาณ หมื่นห้า ลองติดต่อมาหาผมดูซื้อคนเดียวจบเลย นะมีสลิปเงินเดือนจ่ายประกันสังคมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเต็มนะ โค้ชสลารี่มาหาผมเลยซื้อคนเดียวจบส่วนของแถมเดี๋ยวผมจัดการให้เรามาคุยกันนะข้อเสนอพิเศษอะไรต่างๆส่วนห้องผู้โดยสารนี้ความกว้างของเขานี่กว้างสุดเลยแล้วก็ตัวคานบี อ่าบานพับบนบานพับล่างนะไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อไม่มีเชื่อมครับนะอยู่ในสภาพดีเหมือนกันแล้วก็สภาพของหลังคาไม่มีรอยของขี้นกนะให้ดูก่อนครับนะอ่า สีไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับนะตัวกระจกเป็นกระจกแท้จาก Toyota ครับ อ่ากระจกแท้จาก Toyota นะไม่ใช่กระจกเทียบเชียงกงมาแน่นอนแล้วก็ส่วนล้อหลังครับ ล้อหลังฝั่งซ้ายครับภายในซุ้มนะซุ้มล้อครับนะตัวโช้คนะ อ่าโฟกัสหน่อยครับนะตัวซุ้มโช้คครับยังอยู่ในสภาพดีการยางซิลิโคนจากโรงงานอยู่ในสภาพดีเหมือนกันส่วนด้านหลังครับนะ Toyota อ่าเป็นสีเดียวกันกับเส้นเล่ฟ้านะเป็นสีแดง แล้วก็กันชนด้านหลังครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนเพราะที่นี่คัดรถเกรด A อยู่แล้วนะอ่าแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้สองตำแหน่งแล้ว นะเอาไปใช้งานยาวๆครับนะตัวยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ อ่าตัวโครเมียมตัวอะไรอยู่ครบปกติแล้วก็ด้านหลังเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ Lightning นะไฟเบรกสวยๆครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้แล้วเรื่องประหยัดน้ำมันนี้ไม่ต้องไปเสริมนะโคตรประหยัดครับแล้วก็ตัวเครื่องตัวเขานี่ถึกอยู่แล้วนะของ Altis ให้ดูสภาพของฝั่งขวาเต็มๆก่อนนี่เงาสุดเลย ผมถ่ายตอนนี้ฝนตกอยู่นะอ่าตอนนี้ประมาณบ่ายสอง ฟ้าครึ้มเลยฮะ ผมว่าเอารถไปใช้งานนะครับไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์นะไปตากแดดตากฝนอ่าอันตรายด้วยขับรถใหญ่ดีกว่านะแล้วก็เรื่องประหยัดน้ำมันนี้ต้องยกให้เขานะอัลติส ทนด้วยนะในส่วนนี้แล้วก็ส่วนล้อหลังฝั่งขวาภายในซุ้มโช้ค อ่าอยู่ในสภาพดีปกติเหมือนกันตัวล้อแม็กสวยๆครับนะ เป็นล้อขอบสิบหกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพของตัวยางก่อนนะ รหัสยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ครับนะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะอ่าสัปดาห์ที่สามของปี สองพันยี่สิบสอง อ่าสวยๆครับนะมือจับเป็นโครเมียมไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกเหมือนกันพร้อมกับระบบระบบเปิดครับนะเป็น keyless นะกุญแจ keyless เขาก็มีมาให้แล้วเหมือนกันนะสภาพนี้สวยๆเลยแล้วก็ภายในซุ้มล้อของล้อฝั่งขวาให้ดูก่อน อ่าสวยๆครับนะ การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเหมือนกันเดิมๆเลยคันนี้เป็นรถประวางจากหน่วยงานนะรถพวกนี้มันดียังไงมันดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะหมดกังวลเรื่องน้ำมันของเหลวหรือของเหลวต่างๆภายในเครื่องนะไม่ต้องกังวลครับไม่มีขาดแน่นอนเขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่นได้อ่าสภาพตัวพวงมาลัยครับอยู่ในสภาพสวยๆเลยเป็นยางโพลียูนิเทนครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าด้านในอ่า ก่อนจะไปด้านในครับนะ ให้ดูสภาพของคาน A ก่อนนะ ตัวบานพับบนครับ บานพับล่าง ไม่มีหัก ไม่มีงอ ไม่มีต่อ ไม่มีเชื่อม สภาพของชุด control ตรงฝั่งประตูคนขับนะ อ่า เป็นกระจกไฟฟ้าครับทั้ง สี่ บาน มี central lock ให้เรียบร้อยแล้ว ตัวปรับกระจกก็อยู่ในส่วนนี้เหมือนกัน ในส่วนนี้ของภายในผมขออนุญาตเข้าภายในจะได้เปิดให้ดูกัน อ่า มาครับนะ ขอสตาร์ทรถครับนะ เหยียบเบรกครับนะ อืม หน้าปัดทรงสปอร์ตครับหน้าเลขไมล์แสดงอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร อ่า top speed ที่อ่าหน้าปัดคือ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ รอบอยู่ที่ แปดพัน รอบนะ ให้มา max เลย แปดพัน รอบตัวนี้ ก็ผมว่าคงไม่มีใครขับถึง แปดพัน รอบหรอก <laughs> โอเคครับนะ มาในส่วนถัดมาครับตัวหน้าจอนะ เครื่องเล่น ซี ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย แต่ไม่ขออนุญาตเปิดให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะ อ่า เดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์เพลง โอเคครับนะ แล้วก็ตัว แอร์ถือว่าเย็น เย็นมากเลย เปิดเมื่อกี้เย็นแล้วนะ ตัวปรับตัวอะไร อ่า สามารถปรับใช้งานได้ปกติครับนะ อ่า มีให้หมดครับ เป็นเกียร์ออโต้ อ่า ทรงเกียร์สปอร์ตครับ แล้วก็ตัวเบรกมือผมขออนุญาตดึงเบรกมือให้ฟังครับ เสียงนี่แน่นๆเลย แล้วก็ที่พักแขน อ่า ภายในนะ นี่ให้ดูก่อน มี ยู เอส บี ครับ สองจุดหนึ่ง แอมป์ ถือว่าเร็วนะ แล้วก็ ดี ซี สอง โวลต์ครับ มีมาให้ สามารถใช้งานได้ปกติเลย ระบบไฟฟ้าเขาทำมาดี เอ บี เอส นะ เจ็ด ตำแหน่ง ความปลอดภัยของ Toyota เขาทำมาดีเหมือนกัน นะ สภาพสวยๆครับ แล้วก็ตัวนี้เขามีกล้องบันทึกด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้ว อ่า อันเนี้ยเห็นไหม ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มครับ มี memory card ให้เรียบร้อยนะ อ่า มี memory card ให้เรียบร้อยแล้ว มีกล้องบันทึกด้านหน้า มาให้เรียบร้อยแล้วครับ สวยๆเลยคันนี้ใครอยากได้นะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น ครับนะ ฟรีดาวน์ไปสิบสี่งวดครับ เอาไปเลย แปดพันเจ็ดร้อย นะ ซื้อคนเดียวจบคันนี้ รีบๆเลยติดต่อโทรหาผมนะ อ่า ผมขออนุญาตดับเครื่องครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่า สภาพของห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน อ่า ก่อนจะไปครับ ให้ดูสภาพของเบาะก่อนนี่นะ เบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปครับ เป็นสี two-tone เหมือนกัน สวยๆ อ่า แล้วก็มาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังถือว่ากว้างเลย มีช่องแอร์ระบายให้เรียบร้อยนะ อ่า นี่แอร์ของส่วนของด้านหลังนะ สวยๆครับนะ ตัวเบาะบอกเลยว่าใหม่มากนะ อ่า เป็นเบาะสไตล์หุ่นยนต์ครับนะ สวยๆ ย้ำอีกทีนะ ย้ำอีกทีครับนะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น ครับนะ ไมล์แค่แสนเดียวครับ ย้ำอีกทีว่าไมล์แค่แสนเดียว ราคานี้สามารถฟรีดาวน์ได้ แปดสิบสี่ งวดนะ ผ่อนอยู่ แปดพันเจ็ดร้อย ผมคิดดอกเบี้ยพิเศษให้เลยนะ เอ้ย ดอกเบี้ยปกติ ถ้าดอกเบี้ยพิเศษจะเป็น สองจุดเจ็ดเก้า นะ ค่างวดก็จะถูกลง รีบติดต่อโทรหาผมเลยครับนะ ส่วนด้านหลังครับให้ดูก่อน นี่กว้างๆเลย นะ ตัวฝากระโปรงครับด้านหลังนะ ให้ดูก่อนหัวน็อตนี้ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน แล้วก็ตัวขานี้ไม่หักไม่งอนะ จุดเม็ดอาร์คครับอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย ผมขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกัน อ่ากระดูกงูนะตรงนี้นะ เห็นไหมอ่าอาจจะมีฝุ่นครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะในส่วนนี้แต่ให้ดูตรงนี้ครับนะ นี่เป็นสีเดียวกับเส้นเล็บฝ้าครับ แล้วก็ตัวซิลิโคนตรงนี้ นะมีร่องการใช้งานครับก้มดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นเคยทำฝากระโปรงมา ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะหัวน็อตไม่เคยโดนประแจแตะแน่นอนแล้วก็ท่อเฟกครับนะ อ่าสวยๆขายึดสวยๆเหมือนกัน ตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดยางตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะอ่าเป็นสีเดียวกับตัวรถครับนะ อ่าเดิมๆครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนที่นี่รับประกันอยู่แล้วครับรถเกรด A เพื่อ เอฟ ซี และเพื่อลูกค้านะ ใครอยากได้ของแถมใครอยากได้กล้องใครอยากได้น้ำมันอยากได้อะไรนะติดต่อโทรหาผมเลย อันไหนผมแถมไม่ได้ผมก็จะแถมให้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาในดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กัน